สวัสดีค่ะ ชาวกุม Hello หมวยเองนะคะ ก็ดึกแล้วอัดตอนดึกแล้วนะคะ ก็จะมี เอ่อ ลูกแมวนะคะ มากวน ดอลล่าจะนอนเป็นเวลาค่ะ ถ้าถึงเวลานอนแล้วเขาก็จะมากวนคุณแม่ ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอสรุปราศีกุมก่อนนะคะ ดาวราหูย้ายในรอบ สิบแปด ปีนะคะ ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบเจ็ด ตุลาหกหก นี้นะคะ ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง ชาวกุมจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูโพยก่อน เพราะว่า เออเยอะแยะ แต่ว่าหมวยจะมาจดในนี้เพื่อความกระชับเนาะ อืม นะ ดาร่าช่วยแม่อ่านหน่อย โอเค จะมีเรื่องที่ดีนะคะ ก็ได้เหมือนแบบ ได้มากกว่าเสีย เหมือนแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว เพราะว่าเป็นราชาโชคหลายๆ หลายๆ เอ่อ เรือนที่จะเข้ามาในกลุ่มนะคะ เรือนสหชาเข้าเรือนกระดุมพระเนี่ย เปิดทางให้ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสจะเข้ามาเต็มที่ในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะ ได้เงินเยอะมากนะคะ ดวงเปิดแล้วนะคะ แล้วก็ พฤหัสเนี่ยเป็นราชาโชคด้วย รายได้ที่เข้ามาเนี่ยจะมีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็หาเงินได้ดีขึ้นได้มากขึ้นนะคะ ใครที่วางแผนโครงการอะไรไว้เนี่ยก็จะมีเครือข่ายเพิ่มขยายสาขามากขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่อจะเดินหน้าเต็มตัวในวันที่ แปด มกราคม หกเจ็ด นี้ค่ะ อืม แล้วก็นัดที่สองนะคะ เป็นพระราหู เข้าสู่เรือนชาวกุมนะคะ โคจรไปอยู่เรือนที่ เอ่อ เรือนกระดุมพระ แปลว่าอะไร แปลว่าการเงินคือขุมทรัพย์ การเงินคือขุมทรัพย์ตกเป็นที่ราชาโชคนะคะ ส่งผลให้กุมอ่ะมีเกณฑ์รับทรัพย์มากขึ้น รับทรัพย์แบบฟุกๆ รับทรัพย์แบบ เสน่หา ผู้ใหญ่เมตตา หรือว่าความเก่งความสามารถของเราจะ คือถ้าเปิดทางมาแล้วอ่ะ ไม่ว่าเราจะค้าขายหรือว่าขยายเครือข่ายขยายสาขาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สื่อโลกโซเชียลออนไลน์เงี้ย เพราะว่า เอ่อ คุณกุมอ่ะจะเป็นดาวพระราหูเกี่ยวกับการแสดงการละครหรืออะไรสายอาชีพบันเทิงอยู่แล้ว ในเรื่องของโลกโซเชียลมีเดียออนไลน์เนี่ยจะปังมากนะคะ ส่วน เอ่อ ปังที่สามก็น่าจะเป็นในเรื่องของที่ว่า รายจ่าย รายจ่ายมากขึ้น แต่คุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะ คุณเป็นคนที่หมุนเงินเก่ง รายรับอาจจะเข้ามา จะเข้ามาเยอะมากกว่าที่รายจ่ายมัน มัน มันมากอ่ะ คุณเข้าใจใช่ไหม นั่นแหละคือยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัวนะ ส่วน อ่ะ เดี๋ยวหมวยจะบอกว่ายิ่งเดินทางคุณก็จะยิ่งได้เงินนะ ยิ่งทำโลกโซเชียลก็จะพบแบบว่าการการเงินที่ดีขึ้น เปิดกว้างมากขึ้น เวอร์ไวมากขึ้น คนก็จะรู้จัก ส่วนเรื่องอ่าความรักหุ้นส่วนอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่าไว้ใจใครมาก เรื่องหุ้นส่วนก่อน อย่าไว้ใจใครมาก เขาก็อาจจะหลอกลวงเราเรื่องของเรื่องการเงินได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะในเรื่องของความรัก ถ้าใครมีอยู่แล้วให้ประคับประคองให้ดีนะคะ อาจจะไม่ดึงถึงขั้นดีมากหรือทะเลาะหรือว่าเลิกกันเนี่ยแหละ แต่ว่าประคับประคองอ่ะก็จะไปได้ดีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเกี่ยวผลกับดวงดาวโยกย้ายก็ก็มันน่าจะเป็นในเรื่องของแบบว่ามีเบาะแว้งกันบ้างแหละ มีการหึงหวงเข้าใจผิดกันบ้างแหละนะคะ ส่วนเรื่องร้ายๆที่เราจะต้องระวังนะคะ ก็คือ เรื่องคนที่จะมาโกงเงินเรา แล้วก็เรื่องของสุขภาพเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยตกในเรือนของมรณะ จะได้มีการเลิกลาพลัดพรากนะคะ คนที่เคยทะเลาะเนี่ย ก็จะกลับมาคืนดี หมวยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นช่วงจังหวะนี้แหละ กลับมาคืนดีแล้วทำตัวให้ให้ดีขึ้น ทำเหมือนแบบว่าเอ่อไม่อยากเสียคุณกุมไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่สังคมใหม่ กัลยาณมิตรนะคะ จะเข้ามาส่งเสริมได้นะคะ แล้วก็คนไม่ดีเนี่ยจะห่างหายไป มันจะเป็นกาละและเวลาแหละ เพราะว่าเอ่อสิ่งใดที่เราผ่านมาเหมือนเดินถนนนะคะ ขรุขระมากอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ดีต่อใจต่อสุขภาพล้อรถเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเส้นทางอื่นนะคะ ตามหลักกาละเวลาอันไหนที่เราไม่ดีคือเราโตแล้วนะ เราเราก็จะรู้แหละว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี ระยะเวลามันจะคัดกรองเราเนาะ มาค่ะ หวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลย หัวข้อของการงานนะ มาค่ะ การงานนะคะ ใครที่ฟังหมวยดูหมวยนะคะ ก็เอา energy พลังบวกๆไปนะคะ แล้วก็ทัศนคติหมวยอยากจะแชร์ให้มากๆ แต่ก็กลัวแบบแบบว่าคุยนอกเรื่องมากอ่ะ คนที่ตั้งใจดูเขาอยากรู้ว่าเนาะ ก็กลัวจะเบื่อแล้วก็รำคาญนะคะ ถ้าไหนมันไม่ดีเดี๋ยวหมวยจะพยายามแชร์ลิงก์ทัศนคติบวกๆของหมวยให้ฟังนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะยังไม่แก่แต่อายุว่าแก่มากแล้วเด้อผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะ จนเพื่อนใกล้ชิดและน้องที่สนิทบอกว่าพี่หมวยเป็นยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตใช่ค่ะ เจออะไรมาเยอะค่ะ สี่สิบเอ็ด ขวบแล้วนะ เห็น เห็นแบบนี้นะคะ แก่มากแล้วนะคะ มาหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อของการงาน การงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยิ่งเราแก่ยิ่งอายุเหลือแบบว่าเหลือน้อยอ่ะเออกล้าพูดได้เลย เราก็จะไม่เสียเวลาอะไรมากนะคะ อันไหนที่ใครเห็นค่าเราเราก็จะรักเขามากๆสำหรับตัวมวยเองนะ แต่ว่าเอ่อหมวยจะพยายามไม่เสียใจนาน แต่เป็นคนลืมยากแหละนะคะ กว่าจะเริ่มอะไรใหม่ๆที่ดีๆได้ก็ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญหมวยอ่ะจะ โลดโผนนิดนึงมากกว่าจะ เสาะหาว่าอันไหนที่ตัวเองอยากไปมีความสุขก็ไปกินก็กินค่ะ ไม่สนใจว่าตัวเองจะอ้วนหรืออะไร แต่ว่าถ้าขอให้เรามีความสุขเนาะว่าชีวิตหนึ่งอ่ะมัน มันจะมาอดกินแล้วผอมห่วงสวยมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ target หมวยนะคะ อันไหนที่มีความสุขเราทำเถอะค่ะ แล้วก็ไปไปเสพความสุขให้มากๆนะคะ แต่ต้องไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่บาปด้วยนะคะ มางานค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบ หกไม้เท้าค่ะ ราชาถือดาบ The Magician ค่ะ ได้สำรับเป็น สี่ไม้เท้า ได้แต่งกับงานแหละ อาย ดอนแม่ไม่มีที่วางไพ่ทะเลาะกับแมวแป๊บทุกคน Help me help me คุณจะไม่ได้แต่งกับงานหรอกหมวยพูดแกมเล่นแต่จะจะเป็นทำนองเดียวกันก็คือว่าคุณจะได้เอ่อสิ่งที่ไม่คาดคิดในเรื่องของงาน การเฉลิมฉลองการได้โปรโมทการได้รับตำแหน่งที่ดีกว่าแล้วก็ได้งานที่ดีกว่าเดิมนะคะส่วนใครที่เปลี่ยนงานหรือว่าหางานใหม่เนี่ยนะคะจะเป็นในสายงานที่คุณมีความสุขมากนะคะเขาเขาโปรโมทคุณแล้วก็เชื่อในเครดิตคุณประสบการณ์คุณนะคะจะได้ทำงานที่ดีและมีผลต่อใจดีมีผลต่อองค์กรด้วยเนาะอืม คุณเป็นคนที่เริ่มลุกขึ้นที่จะมาตัดจบปัญหาแล้วนะคะและงานตรงนี้จะมีลูกน้องบริวารอะที่ดีกลับมาช่วยเหลือคุณหรือว่า คนที่อายุน้อยกว่านะคะคนเก่าๆอย่างเงี้ยกลับมาช่วยเหลือเจือจุนคุณในเรื่องของหน้าที่การงานประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณนะเก่งมากเลยสามารถจัดการปัญหาได้มองทะลุปลุกโป่งในเรื่องของงานนะคะแล้วก็วางแผนต่อยอดได้อีกด้วยหมวยว่าถ้าถ้าเป็นคุณถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็คงอยากเลือกคุณแหละเพราะว่ามีความคิดสร้างสรรค์ decorate สามารถต่อยอดในในชิ้นงานที่ดีๆไม่ใช่แบบว่ามอบหมายตรงนี้เราก็ทำแค่ตรงนี้มันไม่ใช่กับราศีกุมอยู่แล้วนะคะอืมประมาณนี้นะแล้วก็ด้วยความคิดไหวพริบปฏิภาณคุณวาทศิลป์ของคุณและรูปแบบเอ่ ผลสรุปของเนื้องานออกมาเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยเขาอะต้องการคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่อาจจะต้องเดินทางอย่างเร่งด่วนนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางติดต่อสื่อสารได้นะคะ ประมาณนี้ต่างชาติต่างภาษายิ่งดีเลยค่ะอืม โอเค มาในเรื่องของการเงินนะ ดึกแล้วดอลลาร์มากดดันแล้วอะค่ะ ก็กลุ่มแล้วก็มีเนาะราศีสุดท้ายอาจจะมีสองคลิปนะ แล้วก็จะเร่งนะคะ เงินค่ะเงิน เงินนะมีไหม นะตอนมีเงินไหม ขอแม่แม่หน่อย ห้าถ้วยค่ะ สี่ถ้วย หนึ่งดาบ สองไม้เท้า The Emperor และใต้สำรับเป็น มึนมึน เจ็ดดาบค่ะ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่เพราะว่า น้องมันนอนแบะแบะ มีการสูญเสียอะไรอาวรณ์แล้วยังคิดถึงงานที่แบบว่าปิดจบไปนะคะ แต่เริ่มลุกขึ้นมา โอเค เริ่มลุกขึ้นมาที่จะตัดจบในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันไม่ใช่เอ่อเรื่อง เช่นฟุ่มเฟือยหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันได้มีการสูญเสียเงินก้อนไปยังยังเสียดายอยู่นะคะ แล้วก็ยังอยากเก็บเงินอยู่ ยังไม่อยากใช้เงินนะคะ เราคอยจังหวะและโอกาสค่ะ กับ The Emperor คนนี้หรือว่าในตัวตนของคุณเป็น The Emperor มันเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ The Emperor ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นคู่รักหมอก็จะพูดว่า เออจะมีปาเปมานั่นแหละ เออ นะคะ อาจจะได้โชคลาภมาค่ะ มาจากผู้ชายได้ แล้วก็ที่สำคัญก็น่าจะเน้นไปในเรื่องต่างชาติต่างภาษาหมวยว่าไพ่ใบนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลออนไลน์ที่ชาวกลุ่มทำมากกว่านะคะ มีการวางแผนในเรื่องของการเงินแบบลับๆ ไม่บอกใครนะคะ เงียบๆคนเดียวนะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะสำเร็จเพราะว่าไพ่ The Emperor ขึ้นมา เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยนะคะ บางท่านบางคนเนาะ สุดท้ายแล้วค่ะ ความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักนะคะ ขอให้ปังปัง เก้าถ้วยค่ะ สิบ ไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า หนึ่งดาบ แปดถ้วยค่ะ ใต้สำรับเป็น โอ้ว้าว เห็นอะไรไหม ควีนถือถ้วย ดาด้าเห็นไหม เด็ดค่ะ เด็ด ควีนถือถ้วยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่พร้อมจะให้ความรักความเข้าใจความเมตตาเต็มที่เหมือนแบบมีหนึ่งใจหนึ่งดวงก็จะให้เต็มที่เลย ถ้าเขาเหมือนแบบว่าเขาเป็นคนชัดเจนนะคะ เขาแบบออกค่อนข้างซื่อบื้อนิดนึง ถ้าเขาชัดเจนแล้วเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าคือเรื่องจริงนะคะ เอ่อ จะมีคนที่เคยคุยเคยเคยคบคนเก่ากลับมา หรือว่าในตัวตนของคุณนะเต็มเต็มพร้อมเต็มที่แล้วที่จะมีความรักค่ะ อีกหนึ่งถ้วยที่เหลือนะคะ รอคอยคนนั้นนะคะ แล้วก็ยังแบกภาระในทางใจอยู่ ยังยังเหมือนแบบบางท่านอาจจะเพิ่งจบกันใหม่ เป็นความรักที่อึดอัด ความรักที่ไม่ชัดเจน คุณเริ่มลุกขึ้นมาที่จะมั่นคงกับตัวเองค่ะ แล้วก็รอคอยคนที่จะมีคุณจริงๆ มันเป็น energy ที่คุณเหมือนแบบเดินหันหลังให้กับใครบางคนออกมาแล้วนะคะ และก็ถือดาบ ถ้ามันมีปัญหาอีกคุณก็พร้อมที่จะตัดนะคะ แต่ก็ยังรอคอยหนึ่งถ้วยถ้วยนั้นอยู่ว่าจะเป็นใครที่จะเข้ามารักคุณและพร้อมที่จะมีคุณจริงๆ อืม ประมาณนี้ มา Romance Angel นะคะ จะบอกความรักความสัมพันธ์ของคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ ตะบี้ตะบันอัดเลยค่ะ หน้าเหนียวหน้ามันหัวเหนียวหัวเยิ้ม สู้ตายค่ะ ชอบค่ะ รักค่ะ ที่จะอัด โอเค Let go of control issue นะคะ Honeymoon Keep an open mind ค่ะ Engagement Playfulness ค่ะ Children อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ แต่ถ้าเอ่อเป็นคู่กันแล้วอ่ะก็จะมีการวางแผนมั่นหมายแต่งงานกัน เพราะว่าคุณเอ่อคุณคือความสุขของเขาแล้วเขาก็คือความสุขของคุณเอ่อเขาบอกว่าให้ตัดเรื่อง issue ออกไปนะคะ เรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เช่น อีโก้ใส่กัน ไม่ยอมกัน หักดิบ เลิกลากัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็อยากจะมีการวางแผนไปฮันนีมูนด้วยกันอยู่ดีนะคะ อาจจะได้เบบีด้วยนะคะฮันนีมูนครั้งนี้นะคะ ขอให้เปิดใจกว้างนะคะ ใครที่แบบแค่งอนๆกันน่ะ อีโก้ทิฐิงอนๆกันน่ะตัดจบกันไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าคิดว่ามันคือเรื่องจริงนะ เพราะว่าความรักคุณน่ะ มันยังคงมีอยู่มากกว่า และที่สำคัญ เวลาเขาไม่ได้คุยกับคุณกุมอะเหมือนชีวิตเขาอะไม่มีความสุขอะเห็นไหมเวลาอยู่ด้วยกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย มันมีความสุขอะมีการออดอ้อน มีการแบบออชอกันอ้อหรออ้อหรออะไรอย่างเงี้ย โอเค มาดูนะคะคำตอบของนางฟ้า จะให้คำตอบบทสรุปเกี่ยวกับความรักว่าอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ Get more information นะคะ Success Recovery มีการวนกลับมาด้วยนะ Romance ค่ะ Forgiveness จะได้มีการปรับความเข้าใจกันให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ฉันขาดเธอบ่ได้ If you believe ค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นความรักในครั้งนี้นะคะ ทุกอย่างจะ success เลย เพียงแต่ว่าคุณยังศึกษากันไม่มากพอ บางคนอาจจะใช้เวลาแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็บุมบามตัดสินใจ เพราะว่าพ่อแง่แม่งอนอีโก้ทิฐิกันมาก อัตราตัวตนกันสูงเหลือเกินนะคะ ได้มีการวนกลับมากันแน่นอน เพราะทนแรงความโรแมนติกไม่ไหวนะคะ อืม เป็น เป็นอะไรที่ทะเลาะกันไม่แรงเลย เน้นไปเรื่องของงอนๆกันมากกว่านะคะ ก็เชื่อมั่นความรักในครั้งนี้นะคะว่าทุกอย่าง success แน่นอนจะได้มีการมั่นหมายนะคะ มีลูกเลยนะคะ อืมงอนดีนักเด็กเด็กเข้าท้องไปเลยอะไรอย่างนี้อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะไพ่โซดีแอกจะบอกชาวราศีลัคนาราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีกุมบ้างนะคะ Capricorn ค่ะ ราศีมังกร Aries ค่ะ ราศีเมษ Virgo ค่ะ ราศีกันย์ ก็มีธาตุดินนะคะ ลัคนาราศีมังกร ธาตุไฟ ลัคนาราศีเมษ ธาตุดินนะคะ ก็ลัคนาราศีกันค่ะ ขอจบชาวลัคนาราศีกุมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เหมือนดูเป็นแบบ general reading นะ ดูแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีกุมบางท่านนะคะ ถ้าตรงแล้วเนี่ยก็มาดูสิ ดูสิ ดูสิ เบื้องหลังคลิปจะเป็นแบบนี้ อ่ะ หมวยให้ดูสดเลย คือประท้วงแม่หนักหน่วงมาก คือแม่ต้องไปนอนอะประมาณนี้อะตกไปเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูแม่นยำเจาะลึกจริงๆนะคะ ก็หนูไปนอนก่อนสิ ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ เป็นการทะเลาะกันนะคะ อันนี้การทะเลาะกัน หนูก็ไปนอนก่อนสินะคะ และช่อง YouTube ก็อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ มากดไลค์กด Subscribe นะคะ มาคอมเมนต์กันเยอะๆเนาะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะว่า <laughs> Muay Tarot by Muay Muay มาแล้วนะคะ ช่อง TikTok ก็หมวยอัดคลิปรัวๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดนะคะ ฟรีท่านละหนึ่งคำถามเนาะ มีการระแวง <laughs> เขาจะดูแบบเนี้ย คือถ้าที่สุดแล้วดึกมากแล้วอ่ะ แม่ต้องไปนอนอะไรเงี้ย เขาจะเป็น <coughs> เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มาติดตามกันได้ ส่วนราศีกุมนะ ทุกอย่างดีหมดแล้วในเรื่องของความรักก็ต้องประคองกันไปนะคะ ระวังให้มากที่สุดเลยคือเรื่องหุ้นส่วนนะคะ จะมีคนมามาหลอกเงินคุณได้ มาโกงคุณได้อะไรเงี้ย ทำนู่นทำนี่ดีกว่า ลงทุนดีกว่าอะไรเงี้ย หาผลประโยชน์ค่ะ ก็ให้ระวังนะคะ แล้วขอให้มีความสุขทั้งสามหัวข้อเลย บ๊ายบายค่ะ